นี้ก็มีพัสดุนะคะ มาถึงเด็กๆบ้านสิชลนะคะ อันนั้นใคร อันนั้นไอ หมีซัว พี่แฝด พี่เต็ม ไอเสือ ไอ้ใครเต้าหู้ หนูแม่นางงาม อยู่บนหมอนเน้นผ้าอยู่อีกแล้วหนูยายหนูดี อันนี้ใคร ไอเป็ด อันนี้ไอโซปา แกงส้ม สลิด วันนี้มาดูซิเรามีอะไรกันบ้าง นี่มีวิตามินบีรวมที่คุณแม่ท่านส่งมานะคะ อันนี้คือแบบตื้นตันใจมากเลย อาหารกระป๋องให้น้องด้าค่ะ อาหารสุนัขป่วยหกกระป๋อง ขอบพระคุณมากนะคะ ถ้าด้าเขารับรู้ก็คงดีใจนะคะ ที่มี แม่แม่เมตตาเขาเนาะ แต่ว่าเขากลับสู่ดวงดาวแล้วเนาะ อาหารที่เหลือก็ขออนุญาตเอาไปให้แดงบ้านควรกินนะคะ มีอาหารอะไรขนมแมวเลียให้น้องแมวด้วย อาหารเปียก มีนมแพะมาด้วย ก็อันนี้ก็เป็น อ่าเนี่ยค่ะ อุตส่าห์ อันนู้นนิดอันนี้หน่อยอุตส่าห์ มีน้ำใจมีความเมตตาส่งมาให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็มีอะไรนี่ขนมน้องหมาด้วย ขอบพระคุณมากเลยนะคะ แล้วก็มีอาหารเปียก ไม่ใช่ไอ คั่วกิ้งคั่วกิ้งหรือผัดพริกต้องดูหำ <laughs> คั่วกิ้ง <laughs> มันจะมีความแตกต่างกันตรงนี้ <laughs> ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เมตตาเด็กๆในบ้านสิชลเสมอมา ยิ่งตอนนี้บ้านสิชล อยู่ในช่วงวิกฤตนะคะ อย่างที่ทุกท่านทราบ เพราะพ่อยังมีปัญหาเรื่องงานที่ไปทำงานและยังเก็บเงินไม่ได้ ทำให้งานก็ไปต่อไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ สะดุดอยู่กับที่ มันคือถ้าพอเราไม่มีเงินสักตัวเราก็ทำอะไรไม่ได้อะค่ะ เราจะไปเริ่มงานใหม่ก็ไม่ได้ มันก็ต้องอยู่แบบนี้ แต่เด็กๆในบ้านต้องกินต้องใช้ ต้องกินทุกวันน่ะ ใช้ทรายก็ต้องใช้ทุกวัน แผ่นรองซับใช้ทุกวัน ทรายทุกวัน กินทุกวัน ไม่ว่าจะเด็กในบ้านเด็กในวัดหรือว่าน้องหมานะคะ นี่นับเป็นบุญอย่างล้นเหลือที่ ได้มีท่านผู้ใจบุญได้มอบข้าวสารมาให้นะคะ แล้วก็อาหารให้พอเด็กๆได้กินไปอีกหลายวันนะคะ ที่จะบรรเทาความเครียดให้กับอ้อยนะคะ นี่ลำพังถ้าเกิดไม่มีใครส่งมาให้นะ คือเอาบทตรงๆเลยแหละ อ้อยจะเอาที่ไหนมาให้กินตอนนี้ คือ ลำพังอ้อยอะก็ วันหนึ่งสองสามร้อยพอได้ซื้อกับข้าวกับปลา พอได้ซื้ออาหารเปียกให้พี่หูพับนะคะ แต่ถ้าเด็กๆแบบทั้งบ้านทั้งในวัดเลยด้วยเนี่ยอ้อยไม่มีปัญญาเลยค่ะ นี่ถ้าไม่ได้ความเมตตาจากทุกท่านนะคะ มืดแปดด้านเลยค่ะตอนนี้นอนนอนอีกแล้วคนสวยของฉัน เน้นผ้าอีกแล้วจะนอน นางก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ้อยก็ไม่รู้เลยว่าจะผ่านวิกฤต ช่วงในช่วงนี้ไปได้ตอนไหนนะคะ แต่เมื่อยังมีลมหายใจก็ต้องสู้เนาะ จะทำยังไงอะ เราก็ไม่ใช่ตัวคนเดียว มันยังมีเด็กๆอีกหลายสิบชีวิตที่ อ้อยเป็นทุกอย่างให้เขาอะค่ะ อ้อยก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือให้ความเมตตากับเด็กๆ แล้วก็ให้กับตัวอ้อยเองนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ